คลิปนี้นะครับ3ราศีนี้นะครับ แฟนเก่าของคุณน่ะ จะกลับมาหาคุณหรือเปล่านะครับมาดูกันว่ามีราศีอะไรบ้าง นะครับมีราศีพฤษภนะครับทอรัสราศีวัวนะครับราศีลีโอนะครับราศีสิงห์แล้วก็แคปริคอนนะครับราศีแมงป่องนะครับ มาดูกันว่าแฟนเก่าของคุณนะจะกลับมาหรือเปล่า โอ้โหนะครับบอกได้เลยว่ากลับมาแน่นอนนะครับ เขากลับมาแน่นอนเพราะอะไรเพราะคุณกับเขานั้น เรียกได้ว่าเป็นคู่กันนะครับ อาจจะเหมือนกับเขาเรียกว่าคู่กรรมคู่เวรนะครับยังไงก็จะต้องกลับมานะครับ แต่ดูว่าการกลับมาครั้งนี้นะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะดีขึ้นนะครับแรงปรารถนา ในตัวของคุณทั้งสองคนนะครับซึ่งกันและกันยังมีอยู่อย่างแบบเต็มที่อย่างเปี่ยมล้นนะครับนะการกลับมาครั้งนี้นะครับจะมีการตกลงกันมีการตัดสินใจกันหลายๆอย่างนะครับนะก็เลือกทางที่ถูกต้องกันนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามพี่หมออุ่ย tarotมาแล้วนะครับกดหัวใจแชร์คลิปนี้ ด้วยนะครับขอบคุณครับ